มาเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับสำหรับการร่วมบริจาคเป็นสตังค์นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บ้านมูโนะนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่บัดเดียวนี้นะครับก็ว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถบริจาคเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแต่ขอเป็นเสื้อผ้าใหม่นะครับอาหารแล้วก็ขอเป็นอาหารแบบเครื่องหมายฮาลาลได้ตัวนะครับเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่หน้าจอคุณผู้ชมก็สามารถโอนได้ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่31 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเหตุการณ์ตัวนี้นะครับโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดเนี่ยนะครับยะฮือมีปีน้องที่อยู่แถวฮัน427ครัวเรือนได้รับผลกระทบปีน้องเกือบ 2,000 คนเลยนะ
เจ้า
จาก 400 ปลายครัวเรือนนะครับแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ยะฮือมีผู้เสียชีวิต 11 รายบาดเจ็บแห่ง200 ปลายคนด้วยกันแต่ว่าวันก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานสิ่งของ
เจ้า
ให้กับผู้ที่ประสบภัยเพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ยเปิ่นต้องย้ายไปอยู่สนามกีฬาบูโนะแล้วก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนบูโนะที่ฮั่นเปิ่นก็จะมีแบบโรงครัวพระราชทานอะอย่างช่วยเหลือกันไป
เจ้า อืม เจ้าก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะนะเจ้าตามเลขบัญชีที่ขึ้นฮื้อนี้
ครับ
ถือว่าเป็นความเสียหายที่เป็นวงกว้างขนาดเลยนะเจ้า
คือหันคลิปแล้วแบบโห
เนาะคือบัตันตั้งตัวทุกอย่างคือราบเป็นหน้ากองเลยนะเจ้า
แม่น ครับให้เสียงดังนะผมว่าถ้าดูจากคลิปนี่นะเพราะแบบอันอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแบบสั่นอย่างไปหมดเลยอ่ะบ้านที่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ
แม่นละเจ้า อืม
ครับก็ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
เจ้า
จากนราธิวาสครับคุณผู้ชม